สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่บูธนะฮะของ Honda ในงาน Motor Show ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ หลายคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่า เอ่อมีออปชันอะไรยังไงนะครับตอนนี้ผมเรียกว่า พรีวิว แล้วกันนะครับ แต่ผมจะไม่มั่วข้อมูลผมก็จะให้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Smart Boy ของทาง Honda นะฮะให้ข้อมูลดีกว่านะครับ เบื้องต้นก่อนละกันนะฮะส่วนเรื่องรถถ้ามาจริงๆแน่นอนผมไม่พลาดนะครับ ที่จะรีวิวนะครับ ถ้าทดสอบได้ทดลองได้ ผมก็จะทดลองขับด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลเบื้องต้นจากทาง Smart Boy ดีกว่าครับ Smart Idol Smart Boy ของเรานะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุชาครับผมจากโครงการ Honda Smart Idol ครับ
ครับผมก็วันนี้นะฮะ คืออย่างที่ผมได้รับข้อมูลมีคนอยากดู Accord นะครับ ก็ ผมก็เลยต้องแบบเอาเจ้าหน้าที่เลยดีกว่าที่แบบได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ได้ครับได้ครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับ
อ่าวันนี้ก็คือ Accord นะฮะตกลงมีกี่รุ่นครับ
ตัวเรามี สาม รุ่นครับ จะมี หนึ่งจุดห้า turbo ครับผม แล้วก็ สองจุดศูนย์ hybrid แล้วก็ สองจุดศูนย์ hybrid tech ครับ
นะครับก็คือคนก็สนใจในตัวเครื่อง
ครับ
พันห้าร้อย turbo แต่ผมว่าเราไปดูตัวท็อปเลยดีกว่า เพราะว่า
ได้ครับ
ตัวท็อปนี่น่าจะบอก
อะไรได้มากกว่า
อะไรนะออปชั่น
ออปชันครับผม
อ่า
ออปชัน
ได้ครบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นนะครับ อยู่บนเวทีเลยนะครับ
ได้ครับ ตัวล่าสุดหรือว่าตัวท็อปเลย ซึ่งถ้าดูจากภายนอกแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากขึ้นครับผม
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี ครับ
ไฟตัดหมอก แอล อี ดี อันนี้ มีมีทุกรุ่นไหมครับ
อันนี้มีทุกรุ่นครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับผม
อ๋อ ไฟตัดหมอกคือไม่มีเลย
ใช่ ไม่มีครับ
ครับผม
ถ้าเป็นไฮบริดขึ้นมาเนี่ยจะมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับ ใช่ แต่ถ้าเป็นรุ่นของไฟอันนี้จะเป็น แอล อี ดี ทุกรุ่นเลย
อ๋อเริ่มตั้งแต่ตัว
ใช่ครับผม
พันห้าร้อย turbo ขึ้นมา
ใช่ครับ เป็น แอล อี ดี หมดเลยครับผม จะไม่มีไฟปกติ
แล้ว เซ็นเซอร์ครับ
เซนเซอร์เนี้ยจะมีของเฉพาะอ่าตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ครับผม ที่จะมีด้านหน้า สี่ ตัว แล้วก็ด้านหลัง สี่ ตัวครับ ที่ช่วยในการจอด
อ๋อคือมีเฉพาะในตัวท็อปสุดเท่านั้น
ใช่ครับผม ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยจะช่วยในการจอดที่เขาเรียกว่า Honda Smart Parking ที่เขาจะมีระบบการจอดอัตโนมัติ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการจอดครับผม ใช่
ครับก็ก็คือง่ายๆว่าเป็นระบบที่ถอยจอด
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเข้าซอง
ใช่ครับ หรือว่าจอดเทียบก็ได้
จอดเทียบก็ได้นะครับ
กล้องด้านหน้าครับผม ซึ่งถ้าดูดีๆจะมีกล้องด้านหน้าแล้วก็จะมีด้านข้างของกระจกครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของการอ่ากล้องรอบคันหรือว่ามองรอบคันได้ครับผมในระบบนี้
อ๋อติดตั้ง
ใช่ครับผม
แต่อันนี้อันนี้ผมแนะนำนิดนึงนะครับว่าพวกกล้องพวกนี้เนี่ยคือด้านหน้าเนี่ยมันมีโอกาสปะทะเยอะนะครับ ก็ดูแลนิดนึง
ใช่ครับรุ่นนี้เขามีระบบ Honda Sensing ครับผม มีเขามีเขามีด้วยกันห้าระบบครับเอาง่าย
อ๋อก็คือที่มีอยู่ใน Civic
ๆ ใช่ครับผมที่มีอยู่ใน Civic แล้วเขาเอามาใส่ในตัวนี้ด้วยครับภายนอกของเราเรื่องล้อของเราเป็นล้อขนาด
เรื่องล้อดีกว่าครับล้อ
สิบแปด นิ้วครับล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว ซึ่งการดีไซน์ของเราเนี่ยก็จะแตกต่างไปจากตัวอื่นครับผม ใช่ ก็จะทำให้ดูมันดูโฉบเฉี่ยวที่ตอบโจทย์กับรถมากขึ้นครับ
สิบแปด นิ้วนี่ทุกรุ่นเลยไหมฮะ
สิบแปด นิ้วจะเป็นรุ่นตัวของไฮบริดแล้วก็ Hybrid Tech ให้เป็นตัว turbo รุ่น สิบเจ็ด นิ้วครับผม
อ๋อ ถ้าเกิด หนึ่งจุดห้า turbo เป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ
ใช่ครับผม
คนละลายไหมฮะ
คนละลายกันครับ
คนละลายกันนะ
ถ้าเป็นไฮบริดจะเป็นลายเดียวกันละล้อสิบแปดครับ
เดี๋ยวให้ดูกล้องนิดนึงที่บอกเมื่อกี้ฮะ
ได้ครับ กล้องจะอยู่ด้านนี้ครับผม อันนี้เป็นกล้องรอบรถครับผมที่เราสามารถมองได้ครับ เห็นไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ครับจะเป็นอยู่ด้านล่างครับ
ฝั่งนู้นก็มีนะฮะ
ฝั่งนู้นก็มีครับผม ลองไปดูฝั่งนู้นไหมครับ
ได้ครับ
เขาจะมีด้านนี้ครับผม ด้านนี้ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Lane Watch ครับ ก็จะมีซันรูฟที่มีในตัวของ Hybrid Tech ครับ
สลูปมีเฉพาะรุ่นท็อปสุดนะครับ
ใช่ครับ เซ็นเซอร์ด้วย สี่ จุดครับ นี่ครับ สี่ จุด
นะครับ
มีกล้องมองหลังช่วยในการถอยจอดได้ด้วยครับผม ไฟท้ายเนี่ยสังเกตดีๆก็เป็น แอล อี ดี ครับ แล้วก็จะมีการลมฟ้านิดนึงในตัวของไฮบริดครับผม นี่ครับ ภายในการเก็บของเนี่ยก็จะมีความกว้างมากขึ้นครับ
ของ Accord ก็เป็นการพับแบบตอนเดียวนะครับ ไม่ได้พับ หกสิบ สี่สิบ นะฮะ ต้องแจ้งก่อน
ใช่ครับผม
นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในนะฮะ
โอเคครับ ใช่ครับผม ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นๆอีกหนึ่งอย่างคือการล็อกตำแหน่งของเบาะครับผม ซึ่งในรุ่นนี้เขาจะให้กุญแจทั้งหมดทั้งสองดวงสองสองลูกสองลูกกุญแจสองลูกครับ
อ่า
ซึ่งเราสามารถล็อกตำแหน่งเบาะของเราได้ครับผม
อ่า ก็คือเอาเหมือนกับจริงๆมันมีมาตั้งตั้งแต่เจนน่าจะเจนเจนเก้าแรกๆแล้วครับที่เป็นการ
ก็จะ อ่ะฮะ
เอ่อ memory seat นะครับ
อ่ะแค่ memory seat ครับผม
ก็คือกุญแจดอกเอออันที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถเซตได้ว่ามันจะมีเลขหนึ่งข้างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับผม สามารถมีเลขหนึ่งมีเซตมีเลขสองครับผม
ใช่กุญแจที่สองก็เอาเลขสองไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
คือเหมือนกับว่าเราขึ้นมาบนรถก็คือเหมือนกับแค่เราปลดล็อกอ่ะ
ใช่ครับเก้าอี้มันก็จะเลื่อนให้กับเราอัตโนมัติเลยครับ
อ่า
ใช่ แล้วก็
นั่นแหละครับ
อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นชาร์จแบบไร้สายครับ wireless charge ครับผม ซึ่งจะรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยครับ
อ๋อ นี่เหรอฮะ
ใช่ครับ สามารถหยอดเข้าไปได้เลยแล้วก็ชาร์จติดเลยครับ
เอ่อ ต้องย้ำก่อนนะครับ เฉพาะมือถือรุ่นที่รองรับการ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ชาร์จไร้สาย
ใช่แล้วครับ ก็มาดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นจอ ที เอฟ ที ครับผม ซึ่งจะเป็นจอที่แสดงข้อมูลต่างๆ ผมกดให้ดูนะครับผม ซึ่งทำเราเนี่ยสามารถที่จะ พูดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ดูข้อมูลบนนี้ได้เลยที่เราจะไม่ต้องในการเหลือบไปดูตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ อันนี้คือเราสามารถเป็นจอข้อมูลตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องมากดตรงนี้ หรือว่าอะไรก็ตามครับผม ใช่ Audio หรือว่าเราต้องการเมนูไหนเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยครับ
ก็หน้าจอ ที เอฟ ที นะฮะ บางคนก็
ใช่ครับ
สงสัยว่าคืออะไร คือง่ายๆว่าเป็นหน้าจอแบบมือถืออะที่มันรับการสะท้อนได้ดีทำให้เราเห็นชัดมากขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม ซึ่งก็ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีอีกจุดเด่นหนึ่งคือเป็น Head Up Display ครับ ซึ่งจะสามารถมองเห็นได้เฉพาะคนขับเท่านั้นครับผม ใช่ไหมฮะพี่ลองลองลองพี่ลองเหยียบเข้ามาครับ
อ๋อแต่อย่างนี้ไม่ไม่เห็นเนาะ อ๋อ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
ใช่ไหมครับสาสามารถมองให้เห็นแค่คนขับอย่างเดียวครับ
แต่ คนไม่เห็นนะฮะต้องต้องเสียใจด้วยเดี๋ยว คืออย่างที่บอกวันนี้ผมพรีวิวก่อนนะครับเดี๋ยวผมไว้รีวิวจริงๆทีนึง
ใช่ครับใช่ครับ ในของระบบในการช่วยเตือนว่าเราเนี่ยมีการเหนื่อยล้าในการขับรถแล้วครับ ใช่จะเป็นระบบนี้นะฮะ
อ๋อเป็นลูกกาแฟ
Drive Attention ครับผมใช่ครับ ถ้าเราขับไปแล้วเนี่ยเขาจะจับพฤติกรรมของเราในครึ่งชั่วโมงแรกครับว่าเราขับรถเป็นยังไง แต่ถ้าหลังจากที่เราขับไปเรื่อยๆแล้วเรามีการเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเขาก็จะมีการเตือนว่าคุณเนี่ยเริ่มมีการเหนื่อยแล้วในการขับแล้วนะ ให้เริ่มแวะทานกาแฟได้นะ ใช่ครับ อันนี้คืออีกหนึ่งระบบที่น่าจะพิเศษสำหรับในรุ่นของ
อืม
Accord
โอ้โห
Hybrid Tech แต่อันนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยของในรถครับผม
อ๋อนี่คือความปลอดภัยในรถนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ คือจะแยกของ Sensing ออกไปครับใช่
อ่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นอะไรแวบๆเนี่ยนะฮะสัญลักษณ์กล้อง
อ่าใช่ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของการกล้องรอบตัวครับ ลองกดดูฮะใช่แล้วก็จะเห็นอันนี้จะเป็นด้านหน้าครับ ด้านข้าง
เดี๋ยวเราไปรีวิวแบบเต็มๆอีกรอบหนึ่งวันนี้
ได้ครับ
เราให้รู้ก่อนนะครับว่าเนี่ยเอ่อ Honda ให้ระบบความปลอดภัยเพิ่มมานะครับคือก็ถือว่าว้าวไหมออปชั่นคือจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวถ้าเทียบกับตัวเจนที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยราคาด้วยแบบ
ฮะฮะฮะ
ที่เปิดมาก็ที่ตั้งไว้คือเริ่มต้นตั้งแต่ล้านสี่นะครับ
ครับผม
เอ่อ
ซึ่งในตัว Hybrid Tech เนี่ยก็ไม่ราคาก็ไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
นะครับ
ใช่
แต่ว่ายังไงฮะคือตอนนี้ราคาไม่ได้สรุปนะครับ
ใช่ครับผม
ก็เห็นบอกว่าจะเริ่มที่เขาที่ผมได้เอ่อคุยกับทางโชว์รูมนะ
ครับครับ
บอกว่ารถน่าจะเริ่มมาลงพฤษภา
อ๋อครับ
แล้วก็ราคาน่าจะเปิดจริงก็ประมาณพฤษภาเหมือนกัน
ใช่ครับผมประมาณกลางๆพฤษภาอันนี้คือได้ยินมาใช่ครับ
แล้วก็เอาไปว่าอีกนิดนึงละกันนะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือโหผมบอกเลยคลิปนี้ถ้าผมจะทำรีวิวนะเกินสามสิบนาทีรอชมได้เลยฮะ
ได้ครับ
เอออีกนิดนึงแล้วกันมีคนสงสัยนะฮะภายในที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแดง
ครับผม เป็นสีน้ำตาลแดงครับ
เฉพาะ
ซึ่งจะมีเฉพาะ Hybrid Tech เท่านั้นครับผม
ไฮบริดเท่านั้น
ใช่ครับ ซึ่งในตัวของเทอร์โบแล้วก็ตัวไฮบริดจะไม่มีครับ
แล้ว อ๋อก็คือก็จะเป็นภายในถ้าสีดำภายนอกสีดำ
ใช่ครับ สีดำภายนอกสีดำข้างในจะเป็นสีน้ำตาลแดงครับ แต่ถ้าภายนอกสีอื่นข้างในก็จะเป็นสีที่แตกต่างออกไปครับผม ใช่ ถ้าข้างนอกสีสว่างข้างในจะสีเข้ม
อืม
แต่ข้างนอกสีเข้มข้างในจะสีสว่างครับผม
แต่ที่ที่แน่ๆเมื่อกี้นะผมแบบหัวไปกระแทกหลายทีแล้วจะบอกว่าเฮ้ย
ใช่ครับ มันนิ่มใช่ไหมฮะ
เออ
มันนิ่มมาก มันนิ่มมากใช่ครับผม
<laughs> มันรองรับดีมากเลยอะ
ใช่ฮะ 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 ใช่ฮะ
อืม
นั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทาง Honda ได้จัดให้เราเต็มๆเลยครับผม ซึ่งหน้าจอก็เป็นแบบ แปด นิ้วครับ แบบ touch screen Advanced touch screen เลยครับ สามารถเหมือนเรา touch เหมือนแบบโทรศัพท์เลยฮะ
นี่นะฮะ
พี่ลองดูได้ครับผม
จะบอกว่าคือที่ผมรีวิวไปอ่ะส่วนใหญ่ในโชว์รูมอ่ะมันจะมีอ่าพลาสติกแปะอยู่ก็
ใช่ ครับ อ๋อ
บางทีเราก็ไม่ลื่นแบบนี้อะไรเงี้ยให้รู้เลยว่าลื่นจริง
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะ
หน้าจอใหญ่แล้วก็มี Navigator นะครับบางคนถามว่า Navigator เนี่ยมีในรุ่นไหนบ้างครับ Navi
Navigator คือก็จะมีจะมีในรุ่นของรุ่นของไฮบริดครับผม
ไฮบริดขึ้นมา
ใช่ฮะ ใช่แล้วครับ ก็จะมี Navigator ในการนำไม่ใช่เฉพาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ Tech
Tech ครับ
Navigator มีตั้งแต่ในเฉพาะรุ่นไฮบริดนะครับ
ใช่ครับผมตัวของเทอร์โบจะไม่มีฮะ
อ่า
ใช่ครับผม
โอเคครับก็เอานี้พรีวิวง่ายๆก่อนแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าก็มีเหมือนตัวเก่าเลย ซึ่งก็เพิ่มมาประมาณนี้ฮะใช่
ไหนๆก็มีแล้วดาราจะเป็นด้านหลังเป็นไงบ้างครับ
ว่างครับ โอเค
อืมกว้างนะฮะพี่สูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
อ่าร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบก็นั่งก็ถือว่าไม่ติดนะฮะ
ไม่ติด
ใช่ครับ นี่ก็เป็นซันรูฟที่เป็นแบบ
ช่วงวางขาก็โอเคอยู่
one touch ครับผม
อืม
ใช่
นะครับอ๋อช่วงขาได้อยู่นะฮะ
ได้ได้ได้ยืดได้ได้สุดเลยอะครับ
ได้สบายครับผม
อ๋อได้สุดนะฮะ
สุดสุดสุดเลย
ใช่ครับคือคันนี้จะกว้างกว่ารุ่นเก่าประมาณ
ไม่ติด
สิบ มิลครับผม
ครับคนขับสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบแล้วก็นี่นี่คือการนั่งที่แบบนี่นะฮะยังเหลือนะ
นั่งสบายมากครับ ยังเหลือเหลือเยอะเลยครับ
เท้ายังไม่ถึงนู่นเลยนะฮะคันเร่ง
ใช่ครับผม
แล้วด้านหลังก็ยังเหลือนั่งสบาย
เหลือเหลือครับเหลือเลย
ใช่ครับ
โอ้โหจะบอกว่าโอเคนะใครที่สงสัยเรื่องห้องโดยสารก็ถือว่าว่างนะฮะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณพี่มากนะครับ <laughs> เข้าร่วม
ขอบคุณพี่มาก
จอยด้วยก็ถุงลมรอบคัน
ใช่ครับผม
ง่ายๆว่าตอนนี้นะจุดเด่นในของ Accord นะครับ
ครับ
All New Accord นั่นคือในเรื่องความปลอดภัยแน่นอนถุงลมรอบคันตั้งแต่ตัวเริ่มต้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ระบบ Honda Sensing นะครับ
ที่มีในตัวของไฮบริดครับผม
นะจุดเด่นหลักๆเลยแล้วก็อีกอันนึงที่ว้าวมากเลยเพราะว่าตอนนี้เราเอ่อเป็นปัจจัยที่ห้าในชีวิตก็คือมือถือ
ใช่ครับ
และผมก็เชื่อว่าหลายคนตอนนี้เป็นมือถือที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายละ
ครับ
Honda ก็ให้
ที่ชาร์จแบบ wireless มาครับผม
นะครับ
ชาร์จไร้สายมาครับ
นี่ไม่ใช่ไร้สายเดียวนะแบบ ยู เอส บี ยังมีนะฮะ
ใช่ครับ คือเรายังไม่ทิ้งแบบเก่าไปฮะ
ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยนี่ฉันต้องต้องซื้อเครื่องใหม่หรือเปล่า
อ่าฮะ ไม่ต้องก็ได้ คือเราก็มีสายให้เลย เอ้ยมีช่องให้เลยครับผม
นะครับ แล้วก็มีแบบนี้เลยครับชาร์จ
ใช่ครับ
นี่ฮะสิบสอง โวลต์
Power Outlet ครับผม
ครับผมโอเคครับอ่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงรถมาเมื่อไหร่นะครับไม่พลาดแน่นอนผมจะรีวิวตั้งแต่เครื่องยนต์ พันห้าร้อย แล้วก็ตัวไฮบริดนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ครับเอาละครับแล้วก็นี่เป็นการพรีวิวก่อนนะฮะยังไม่ใช่รีวิวนะครับก็เป็นข้อมูลที่เราได้ข้อมูลโดยตรงจากเจ้าหน้าที่ Honda นะฮะส่วนเรื่องการจองตอนนี้ก็สามารถรับจองได้แล้วนะครับภายในงานนะฮะก็จองก่อนได้รถก่อนแน่นอนนะครับ